CookieLand Shop เติม RoV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมา test ในเรื่องของ Maloch นะครับผมถ้าใครได้ดู Pro League แล้วนะฮะก็จะเป็น Maloch สายเกาะเขียวนี่แหละ แต่ว่าก็จะมีเล่นอยู่2พลังแฝงนะครับที่เห็นก็จะเป็น Devil กับพลังแฝงขนมชั้นแต่ผมสนใจเกาะเขียวมากกว่า มาลองแล้ววันนี้ เกมแรกเนี่ย จะทดลอง2 rune ด้วยนะเพื่อนๆ ใส่ golden มานะครับผมใส่ golden มาอาจจะเบากว่านิดหน่อยนะครับอาจจะเบากว่านิดหน่อย เพราะเป็นสายแทงนะฮะ เดี๋ยวเกมนึงจะใส่เป็นซอสนะครับสายโจมตี true damage จะได้แรงขึ้นหน่อยเนี่ย นี่ก็ รับเลยกับไอเล่นะครับน่าจะต้องรอเล่น late game เลย หมายถึงเราอะ สายนี้จะไม่เน้นออกดาบแดงชิ้นแรกนะเพื่อนๆปกติถ้าเป็น patch ก่อนเนี่ย จะออกเป็นดาบแดงใช่ไหมแต่วิธีการเล่นของใน Pro League ที่เขาเล่นกันนะครับก็อิงมาจากนักแข่งเลย เป็นเกาะรองเท้าเกาะแบบนี้นะฮะ ก็เป็นพวกออก Night Blade ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นทรอยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นดาบถึก จะไม่บิว ดาบแดงก่อนแล้วจะออกชิ้นที่4ชิ้นที่5เลยครับ แล้วไดให้เลยตอนนี้ต้อง flicker ออกมาแต่เรามีป่าอีกหนึ่งทีครับตีธรรมดาเรียบร้อยครับ <laughs> ตอนลงครับมันมีปั่นด้วยทุกวันนี้นะฮะ flicker อีกหนึ่งจังหวะก็ทัน นะตรงนี้โอ้ยรอเลี้ยวโหลมาแล้วเพื่อนตกนึกว่าจะดึงโดน ไปดีกว่าฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตามเล่นตามเพื่อนเลยเพื่อนจะเวทฟ้านะครับ ulti 6วินาที6วินาทีโอ้โห3และให้2และให้0ในจังหวะ ปั่นอีกหนึ่งที ปั่นอีกหนึ่งโอ้โหไม่ตายว่ะ แอมเศร้าเลยนะครับก็หลักๆอ่ะเราจะใช้ ulti บวกกับดาบถึกแต่ว่าช่วงแรกก็ใช้ ulti ไปก่อนนะครับอยู่พยายามอยู่ในวงจะทำให้ตัวเราถึกขึ้นนะครับ ตายกี่โมงนี่ต้องรอเพื่อนมาแก๊งปาดอีกหนึ่งทีแล้วช็อกลงมาต้อง เบี่ยงลงล่างครับปาดทิ้งไว้ตรงนี้ครับ และตายไหมมีผีหรอกไม่ตายครับ skill cooldown ก็ไม่ทันเนี้ย โอ้โหโว้โห ถอยแล้วตอนนี้ โอเมก้าพามาเห็ดมาเดินนะครับ แต่ว่าด้านบนเราก็เล่นเป็น3นะครับ ปล่อยด้านล่าง1ยกเว้นแต่ป่ามาเติมเราเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่ บางทีอาจจะ รับได้ไม่ไหวเท่าที่ควร เสียวว่ะ ไอ้พวกเมนรอเรียวนี่ไดป้อมจริงๆเนี่ยผมถึง flicker ออกมา โอ้ยเสียเลยครับ ผลได้เลยเพื่อนบอกว่าฉันกำลังมาแล้ว เล่น อยู่ในวงโอ้โห damage true damage ผมคิดว่าโดนจากลอเรียวเน้นๆเลย โดนไป 4,800 true damage เดี๋ยวพยายามบิ้วของแทงขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วช็อกเพื่อเอาป้อมเลยครับ ปาดอันนี้ดึงสวย รอเล่นจังหวะดีๆครับ ปาดไปหนึ่งทีก่อน โอเมก้ารู้สึกว่าจะเลื่อนรอแล้วสแกน skill 2ครับล้านไปเลย ปาดอีกที ว่าเราจะ ปาดอีกที ยังไงสิ มาช็อตกี่ไปสอง เป็นทางโค้งครับ แม่180 องศาว่ะ ปาดเป็นทางโค้ง เรียกได้ว่า จอมขมังปาด หลังจากที่เราได้ดาบถึกอะไรมาแล้วนะครับก็บิวแบบพวก Shield of the Lost มาเป็นชอยนะครับ ชอยนี่ คือเป็นดาบแดงเลยดีกว่า ผมซื้อกันไปแค่220โกนะครับสำหรับชิ้นส่วนผสมของทอย เอาแค่นั้นเลย แล้วเราก็ต้องไปฟาร์ม <laughs> Maloch ต้องฟาร์มเลยครับตัวมันก็เคลียร์ creep ช้าอยู่แล้ว แกต้องฟาร์มครับ เลกาติโหดมากนะครับ4 คน 5 คนถามว่าเอาลงไหมลงครับ แต่ไม่มีอะไรจะพูด มันเอาลงแหละ <laughs> แล้วหนึ่งเหนือใช้ได้อยู่ครับ ไม่ได้ใช้เชือกด้วยแน่ใช้ได้ครับ เหมือนหลอนเลียวจะเล่นในจังหวะนี้แต่ว่าเพื่อนเอาป้อมมาแล้วด้านนอกเหลือแค่บาแหลกด้านในครับ อยากจะใส่จริงๆเลยว่ะ อยากจะใส่จริงเลยว่ะแต่ว่าเพื่อนไม่อยู่นะครับคีร่าไม่อยู่ผมจะไม่เล่นแล้วกันตัว damage แรงๆเลยไม่อยู่นะครับ ป่า jungle ไม่ทันแล้วดิเพื่อนที่จริงมันต้องเล่นกับหมาใหญ่นะครับ นี่ไม่ทันไปเคลียร์กลาง <laughs> เล่นล่างนะครับ โอ้ยโดนเช็คโอ้ยโดนเช็คก็ไปสองกระสุน กระสุนละข้อ นี่รอเล่นนะครับยืนนี่รอเล่น แล้วเหมือนจะเล่นในจังหวะนี้โอ้ป่านไปดอกแรกไม่โดนแล้วช็อกเลยครับ ปั่นหนึ่งที่ กดดาถึกแล้วอยู่ในวง เรียบร้อยเกมนี้จบแบบงงๆ <laughs> มึงได้ดาบแดงมาเองพี่ แต่ว่าเราได้ชิ้นส่วนของพวกทอยพวกเชียวลอสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยนี่แหละใน Pro League อ่ะเห็นประมาณ3 item นี้ที่ เป็นหลักๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะฉีก Shield of the Lost ไปเป็นเกาะสะท้อนก็ยังไหวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันมันจบไวไปนะครับเดี๋ยวขออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ มา เปลี่ยน rune เรียบร้อยนะครับ rune โจมตีนะสำหรับคลิปนี้ครับ เกมที่แล้วเป็น golden แบบแทงจ๋าเลย ลำสอง slow ไปก่อนแล้วตอนนี้เสีย flick อ้าวไม่เสียครับ ได้เปิด first blood ไปเกมที่แล้วมันจะออกทรงเป็นเราโดนต้อมนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าป่าจะมาเติมผมเรื่อยๆดูจากทรงและ ฟาร์มบนทุยฟาร์มบนจบล่างทุยฟาร์มบนจบด้านล่างนะครับ แหมปากพันๆกันแล้ว ยุยยุยี่เลย เอา มันเอาแน่โอ้แทงแน่เดี๋ยวเดินออกป้อมแล้วค่อยปาดครับเพื่อไม่ให้โดนป้อมตีตอนนี้ซ้ายแล้วที่ขวาครับ กูยิ่งกว่าโรนัลโด ยิ่งกว่าเมสซี่ <laughs> ล็อกหลบปาดขวา เล่นมากองกันแล้วว่ะแต่ฟอร์เรนก็ยังอยู่กับผมก็ เอาไปด้านบน4-4ไปนะครับ ไม่อยากเจอด้วยฟอร์เรนอันนี้ก็ต้องจำใจเนี่ยจำใจกด แม่งลำซะอีก ลำแบบไม่มีพักอะลำ non-stop ลงมาเคลียร์ creep ก่อนนะตรงนี้แต่ว่าเราได้3 wave เต็มๆครับ เพื่อนขึ้นไปเล่นด้านบนแล้วก็อยู่กับฟอเรนโนไปก่อนนะฮะ เดินเกมตามฟอเรนเลยว่าเราเคลียร์ creep ค่อนข้างช้านะ เอาเด้ไอ้นี่มันต้องเล่นกลางวงอยู่แล้วกลางวงล้อมแล้วปาดมาหนึ่งทีครับ มีแปะด้วยอยู่ในวงยังอยู่ในวงแล้ววงหมดแล้วครับ ปาดคืนไปหนึ่งทีก่อน ไอ้ฮีล่ามาตีก็เพื่อนเราก็มาเติม พอได้อยู่พอได้อยู่ น่ากลัวโอ้ หายไปดูแมปเพื่อนเข้าไปแล้ว ปาดหนึ่งทีโอ้โหรอเรียวเอาโปรดเลยครับ ไม่ใช่เอาให้ได้เอาหมดเลย ถือว่ามี damage ขึ้นมาพอสมควรนะสำหรับเปลี่ยน rune แล้วนะครับ เปลี่ยนแค่ด้านหน้าเลยเปลี่ยนแค่สีแดงนะ เหมือนจะได้สุดเลยหรือเปล่าเดี๋ยวนี้กด skill 2เพื่อ slow มาก่อนแล้วดักกระโดด ดักเหิน โอ้มันไปแทงตัวหลังด้วย โอ้โห นี่จะเถื่อนไปไหนครับเนี่ย นี่ครับตี true damage เวลาเราตีนะครับเราสามารถมาตีobject หรือว่าพวก tower อะไรเงี้ยมันจะแรงขึ้นอย่างเงี้ยเป็น true damage เลย แต่ไงป้อมก็ตีได้1,000อะ <laughs> ตีได้1,000ครับ ฐานนี้ค่าให้ฟรี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อันแน่ ขออนุญาต1 2แล้ว มันมีคำว่าลุม มันจะต้องมีคำว่าลุมแน่นอนแล้วอย่างถึกและมีกด ด่าถึกขึ้นมาแล้วและอย่างถึก เกมนี้บอกเลยว่า เพื่อนมาช่วยตอมฮะเพื่อนมาช่วยตอมเลน มันจะแตกต่างกับเกมแรกหน่อยนะครับมีคนมาช่วย <laughs> นั่นคือการโซอะไรครับเป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วก็นี่ครับทรอยเหมือนเดิมเลยก็จะเป็น ดาบถึกชิวตลอดทรอยนะครับแต่ผมขึ้นเป็นเกาะดีกว่าปะ ว่าไงจ้าน้องสาว ต้อง flicker ไปครับ ไม่ flicker โดแน่นอน นี่เรียกว่าใครเหยียบ ulti เรานะบอกเลยถึกอ่ะบอกว่าถึกจัด เกมนี้น่าจะจบไวว่ะ เพื่อนได้โหดจัดแต่ละคน มาแล้ว6 วินาที5 วินาทีแล้วตอนนี้ ช็อกเอาป้อมหรือเปล่าครับผม ปัดเข้าไปสะบัดอีกหนึ่งที เลือดแทบไม่ลดเลยครับ อยู่ในกลางวงแน่เลือดแทบไม่ลดเลยครับ เพื่อนขอถอยครับตอนนี้เราถอยดีกว่า แล้ว เข้าไป1-3คนเดียวนะ มันก็เถื่อนเกินในหลามว่ามีโดน nerf อะ นั่น nerf ไม่เยอะหรอกถ้า nerf นะผมคิดว่า nerf ไม่เยอะ เดี๋ยวช็อกเอาป้อม หรือว่าช็อกเอาคน ป่ามาหนึ่งทีก่อนช็อกครั้งหน้าจะได้ ยอดช็อกธรณีป่าอีกหนึ่งที ปาดอีกทีหนึ่ง โอ้โห แทงให้เพื่อนกันได้ครับ มาสุดจัด ประมาณนี้ครับแนวทางการเล่นสำหรับใน patch นี้ครับ Maloch ที่ผมเห็นเขาออกกันนะฮะก็เป็นตัวเลนถึกขึ้นเยอะเลยนะครับถึกขึ้นแบบ ก้าวกระโดดจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็น patch ก่อนก็จะเล่นสายแบบแรงๆไปเลยเนาะก็ปรับเปลี่ยนกันตาม patch ไปนะครับก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผม